สวัสดีครับ พบกับผมทนายolarnอีกครั้งครับ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์ข้อมูลนะครับ เรื่องการทำประกันภัย ภาคสมัครใจประเภทสาม สืบเนื่องมาจากว่าได้มีนะครับ ลูกค้าจากทางด้าน TikTok นะครับ สอบถามมาว่าขับรถไปชนรถของบริษัทประกันภัยเจ้าดัง รถของตัวเองไม่มีประกันภัย ถูกบริษัทประกันภัยเจ้าดัง ฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผม อันนี้ครับ ถ้าลูกค้าท่านนี้ทำประกันภัยภาคสมัครใจประเภทสามนะครับ หากเป็นรถเก๋งส่วนบุคคลนะครับ เบี้ยประกันภัยต่อปีเฉลี่ยปีละประมาณ สองพัน บาท คุ้มครองทรัพย์สินคู่กรณีของบุคคลภายนอกสูงสุดถึง หกแสน บาท ท่านจะไม่ต้องไปจ่ายค่าเสียหายให้กับประกันภัยเจ้าดังนั้นเลย แต่อย่างไรก็ดีเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วผมในฐานะทนายนะครับ มีหน้าที่ให้คำปรึกษานะครับ หา solution ที่ดีที่สุด ผมก็ได้โทรศัพท์ไปเจรจาต่อรองกับบริษัทประกันภัยท่านนั้นนะครับ เนื่องจากว่ามี connection อยู่ก็สามารถต่อรองได้นะครับ ค่าเสียหายประกันภัยลดให้จาก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาท เหลือ เก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ โดยให้สามารถผ่อนชำระได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ รถนะครับผมที่ขับนะครับบนท้องถนนไม่ว่าท่านจะเก็บขับขอโทษครับ ไม่ว่าท่านจะขับเก่งแค่ไหนเพียงใด ก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุ วันนี้ท่านอาจจะเป็นฝ่ายถูก ไม่เป็นไรครับ ท่านสามารถเรียกร้องคู่นี้ได้ แต่หากท่านเป็นฝ่ายผิด แล้วท่านไม่มีประกันภัย ไปชนรถคู่นี้เสียหาย สองแสน อย่างนี้ท่านจะต้องเดือดร้อนนะครับ ทางที่ดีผมแนะนำครับทำประกันภัยประเภทสามนะครับ รถเก๋งก็ประมาณ สองพัน บาท รถกระบะก็ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อปี ต่อปีนะครับ ผมย้ำว่าต่อปีนะครับ คุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอก หรือว่ารถคู่กรณีที่เราไปชนถึง หกแสน บาทนะครับ ทำประกันภัยไว้ดีกว่าครับนะครับ หากท่านมีปัญหานะครับ อยากจะสอบถามก็ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ บ้านเขียวครับ โอฬารชับนะครับ หรือหา search จากเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด ห้า ห้า เจ็ด สอง สอง ยินดีให้คำแนะนำครับ หากจำเป็นจะต้องเข้าไปว่าความนะครับ แก้ต่างให้นะครับ ว่าต่างแก้ต่างให้ก็ยินดีครับผม ก็สามารถเดินทางได้ทั่วประเทศนะครับผม วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ